ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ กระทรวงสาธารณสุขเดินหน้า 30 บาทรักษาทุกที่ เฟส 4 ครอบคลุมทั่วไทยภายในสิ้นปี 2567 กระทรวงสาธารณสุขเร่งขับเคลื่อนนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว สู่ระยะที่ 4 โดยตั้งเป้าขยายการให้บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ภายในสิ้นปี 2567 ซึ่งจากการดำเนินการใน 3 ระยะที่ผ่านมาครอบคลุม 46 จังหวัดรวมกรุงเทพมหานครพบว่า สามารถลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้ถึง 23% และช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาลขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ในปี 2568 กระทรวงสาธารณสุข เตรียมยกระดับการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพในรูปแบบดิจิทัลออนไลน์ผ่านระบบหมอพร้อม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการส่งต่อข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมเดินหน้าโครงการลดป่วย NCDs โดยให้อสม.แนะนำประชาชนปรับพฤติกรรมสุขภาพ กินแบบนับคาร์บ เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล และลดภาระงานบุคลากรทางการแพทย์ กินแบบนับคาร์บคือการวางแผนการกินคาร์โบไฮเดรตในมื้ออาหาร เพื่อไม่ให้น้ำตาลในเลือดสูงเกินปกติ